สนับสนุนโดย ใหม่ โอเล่ ลูกอมสอดไส้นม รสนมกล้วยเกาหลี และรสนมถั่วแดงมัทฉะผสมคอลลาเจนด้วย
พบกับ Breaking Now เวลา สิบสี่นาฬิกากับผมยศภาคครับ นายกรัฐมนตรีรู้ผลการตรวจสอบข้าวแล้ว จะนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายและการบริหารจัดการข้าวชุดใหญ่ครับ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวคงเหลือของรัฐกล่าวนะครับว่าได้ส่งรายงานการตรวจวิเคราะห์คุณภาพตัวอย่างข้าวจากห้องปฏิบัติการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีทราบแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมารวมถึงบางโกดังที่มีปัญหาไม่ยอมจัดระเบียบกองข้าวทำให้การตรวจสอบล่าช้าทางด้านพลเอกประยุทธ์ครับก็ได้มีการแจ้งนะครับว่าหลังจากเดินทางกลับจากการประชุมอาเซมที่ประเทศอิตาลีจะมีการนัดประชุมคณะกรรมการนโยบายและการบริหารจัดการข้าวหรือนบข.ชุดใหญ่เพื่อดูตัวเลขทั้งหมดอีกครั้งครับ หลังจากการประท้วงที่ฮ่องกงกลับมาปะทุอีกครั้งครับทางการจีนก็ได้มีการสั่งบล็อกเว็บไซต์ชื่อดังต่างประเทศหลายเว็บด้วยกันครับ สถานีโทรทัศน์ บี บี ซี ของอังกฤษแถลงเมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับว่าได้มีการตรวจสอบข่าวสารของจีนนั้นได้มีการบล็อกเว็บไซต์ บี บี ซี หลังจากสถานการณ์ในฮ่องกงตึงเครียดขึ้นจากเหตุตำรวจปะทะผู้ชุมนุมซึ่ง บี บี ซี ก็ขอประณามอย่างรุนแรงต่อความพยายามจำกัดเสรีภาพในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและขอประท้วงทางการจีนต่อการกระทำที่จงใจปิดกั้นสื่อ อย่างไรก็ตามแถลงการของ บี บี ซี ไม่ได้ระบุนะครับว่าอะไรเป็นสาเหตุให้รัฐบาลปักกิ่งสั่งบล็อกเว็บไซต์ บี บี ซี รวมถึงเว็บไซต์ New York Times Bloomberg และเว็บไซต์ บี บี ซี ภาคภาษาจีนในครั้งนี้ด้วยครับ กลับมาติดตาม Breaking Now อีกครั้งเวลา สิบห้านาฬิกาครับ